สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สำนักงานเทศบาลตำบลโพงามจังหวัดชัยนาทค่ะ วันนี้ทางบริษัท TAB ของเราได้มีการจัดสัมมนาเรื่อง การป้องกันแมลงศัตรูพืชและโรคพืชในการปลูกข้าวด้วยการใช้ชีวภัณฑ์ค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูบรรยากาศข้างในงานกันค่ะ
เราละลายมันจะผ่านในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อันนี้เป็นบรรยากาศในการสัมมนานะคะ
บอกว่าบอกตัวมันว่าฉีดได้แล้ว
ซึ่งจะเป็นการสัมมนาการจัดการโรคและแมลงศัตรูพืชในนาข้าวนะคะ
ทำไมทำไมถึงฉีดได้แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวกรองมาให้เรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำนั้นไปฉีด
ในเรื่องของสายพันธุ์ไตรโคเดอร์มาค่ะบาซิลัสซับทิลิสบิวเวอเรียนะคะ
นะครับซึ่ง ประสิทธิภาพก็จะดีเวลาเวลาเราใช้เนี่ยเราจะเริ่มจากตัวไตแคบก่อนเหตุผลเพราะว่า
สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะสามารถ เข้าชมไลฟ์สดย้อนหลังได้ที่เพจ Facebook TAB Innovation ได้เลยค่ะ
โรคที่ติดไปกับข้าวปู นะครับแล้วก็โรคที่อยู่ในดิน ตัวนี้ก็จะฆ่าเชื้อได้เร็ว นะครับฆ่าเชื้อได้เร็ว มีมีใครไปใช้บ้างครับใช้แล้วเนาะเป็นไงดีไหมครับ ฝรั่งปลูกผัก ปลูกมะเขือปลูกพริกปลูกข้าวประสบปัญหาเช่นมีมีโรคไม่แน่ใจเป็นโรคอะไรนะครับ add ไลน์เข้าไปแล้วถ่ายรูปแล้วส่งเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบให้ ซึ่งเป็นเป็นข้อมูลในการแก้ปัญหาให้นะครับเพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้คำตอบนะครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สหกรณ์การเกษตรหันคาค่ะสำหรับการประชุมช่วงบ่ายนี้เราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ยี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเป็น บริษัท TAB Innovation เนี่ยนะครับเราเป็นบริษัทที่ ก่อนหน้านี้เราทำเรื่องของงานวิจัยเป็นหลักนะครับแล้วมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็เริ่มทำการวิจัย ตัวชีวภัณฑ์ เดี๋ยววันนี้จะพูดเรื่องตัวนี้ให้ฟังตัวบิวเรียนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย จะครบในนาข้าวหนอนกอหนอนม้วนใบเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล นะครับรวมถึงอีกตัวนึงคือบัว ที่เป็นหลอดหอมนะครับเดี๋ยววันนี้จะพูดให้ฟังนะครับ เพราะงั้นก็ สำหรับผมในเรื่องของข้อมูลก็ขออนุญาตจบเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่เข้าร่วมการอบรมของเรานะคะ สวัสดีค่ะ คุณป้าชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อนางเมายอดดำเนินค่ะ
วันนี้ที่อบรมเป็นไงคะ ได้ความรู้ได้อะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ได้เยอะเลยค่ะพอดีป้าก็อยากจะแบบอยากจะลองใช้ ของชีวภัณฑ์อยู่แล้วไงป้าก็เลยแบบพอรู้ข่าวป้าก็เลยตั้งใจอยากมา
อันนี้คุณป้าปลูกอะไรนะคะ
อ๋อส่วนใหญ่ปลูกข้าวและป้าก็มีสวนมีมะม่วงมีอะไรแบบเหมือนสวนผสมผสานนะคะหลายอย่างค่ะ
วันนี้โอเคใช่ไหมคะ ความรู้ที่ได้ครบถ้วน
อ๋อโอเคมากเลยโอเคมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
สุนันท์ขาวเงินครับ
วันนี้ที่เข้าฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ มี อะไรที่ได้เพิ่มเติมจากการประชุมหรือว่าการประชุมครั้งนี้ครบถ้วนสมบูรณ์ไหมคะ
เปลี่ยนความคิดจากเดิมๆของการใช้เคมี หันหันมาใช้ชีวภัณฑ์ ที่มันปลอดภัยกับตัวเราสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประหยัดต้นทุน
ค่ะ
นะ
การสัมมนาครั้งนี้โอเคไหมคะ หรือว่าคุณลุงอยากมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมไหมคะ
อยากจะให้ทางบริษัทลงพื้นที่บ่อยๆนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ที่เกษตรยังไม่ค่อยคุ้นกัน
อืม
จะคุ้นแต่ไอ้เดิมๆ
ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามาฟังบรรยายในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
บพิตรใจแสนครับ
อ๋ออันนี้คุณลุงปลูกเกี่ยวกับพืชอะไรคะ
ก็เป็นข้าวซะส่วนใหญ่ แต่พื้นที่น่ะจะปลูกหลายอย่าง ทั่วไปอ่ะคือกับ ทดลองหลาย ๆ อย่าง แต่ข้าวหลัก
ค่ะ
ข้าวเป็นหลักก็ พวกผลไม้ก็บางบางส่วน
แล้ววันนี้จากที่มาฟังการบรรยายวันนี้ได้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าได้ความรู้ครบถ้วนไหมคะ มีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมคะ
ก็มันก็มีความรู้ใหม่ ๆ ขึ้นมาจากที่เราเคยใช้เป็นสารเคมี
อืม
ก็ตอนนี้ก็จะได้เกี่ยวกับเป็นสารที่จะลดจากสารเคมีมาเป็นใช้แบบปลอดภัยขึ้น
ค่ะ
ชีวภัณฑ์ ก็จะได้ตรงนี้ไป อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะถือว่าการประชุมวันนี้โอเคอยู่เนาะ
โอเค โอเค
อ่า
โอเค
อ่าขอบคุณนะคะ
ครับ